สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อนริฟกีต้าร์นะครับซึ่งจะเป็น Drop C นะครับของเพลง Aerials ของวง System Of A Down นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับในริฟท่อนแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับซึ่งมันจะมีการเล่นตีคอร์ดตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับทาบที่ช่อง8นะครับ หลังจากตีคอร์ดตรงนี้เสร็จนะครับจะมีริฟขั้นก็คือ ซึ่งตรงนี้มันจะมีการเล่นสลับกันระหว่างสายเปล่านะครับสายเปิด นะครับตรงนี้เราจะดีด4ทีนะครับ นะครับแล้วก็ ลักษณะตรงนี้เราจะเล่นเป็นคู่8นะครับ ก็คือเราจะเล่นขั้นนะครับอุดสายแล้วก็ดีดปล่อยนะครับ แล้วก็มาขั้นด้วย แล้วขั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาเล่นอย่างเงี้ยสลับกันนะครับ ตรงนี้ผมจะเสริมนิดนึงว่าระหว่างที่เราจับคู่8ตรงเนี้ย เราต้องบล็อกสายอื่นด้วยนะครับคือโน้ตจะออกแค่โน้ตตัวเดียวแต่เป็น2ระดับนะครับ แค่นี้ อย่าลืมว่าบล็อกสายล่าง แล้วก็บล็อกสาย 4ด้วย นะครับ ให้โน้ตมันออกแค่2สายเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับอีกท่อนหนึ่งที่จะแนะนำนะครับท่อนนี้เหมือนจะเล่นทิ้งคอร์ดนะครับ จะอยู่ในช่วงแบบเกือบๆจะท้ายเพลงแล้วนะครับก็เล่นตามนี้เลยนะครับดู Tab ประกอบนะฮะ หลักๆก็คือจับเป็น power chord แบบว่าท่าไปเลยนะครับแล้วก็จะมีท่อนไล่แบบ อีกรอบครับ นะครับแล้วก็มีรูดแล้วก็เริ่มใหม่ ประมาณนี้ครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับเป็นริฟกีต้าร์ Drop C ที่แบบมันดีครับผมสวัสดีครับ